ก่อนนอนค่ำคืนนี้พรานนกว่ามีเรื่องเกี่ยวกับประสบการณ์ในป่าแต่เป็นเรื่องลี้ลับพรานนกเพิ่งเจอมาล่าสุดอีลาวให้ทุกคนฟังกันค่ำคืนนี้
ครับ ไม่ฟังครับ จำมาได้นะครับนะแต่ว่าผมตกตำรวจไล่ลาที่โยงเรือแป้งซึ่งนี่ก็ ผมนี่อยู่ในป่านนอกนะแต่ก็ก็บนกลองนี้แหละ บนกลองเส้นนี้นะแต่ว่าดูปลายน้ำดู
ปลายน้ำ
ครับ ปนน้ำแต่ว่าปีโลก นายไปเรื่อยแต่ว่าปีหลงเนี่ยปนน้ำมันไปเรื่อย
เออครับ
ซึ่งผมพอจวงงั้นลั่งแต่ปีโลกนายตามคืนได้แล้วว่ะซึ่งผมมาติดไปได้เดี๋ยวตกลมว่างั้นตกกระดันอย่างแรงแล้ว
อืม
แล้วผมตื้อว่าไปอยู่แต่ แก่ๆที่ปีโลกนายวะ นายมันนายไม่ก้าวไหมนะเออซึ่งมันจะมีน้ำรางของน้ำเลย
เออ ครับ
อยู่แก่นะก็ผมตึงไปประมาณที่เจ็ด อ้วกกำได้ซึ่งน้ำมันเป็น ก็ว่าอีนอนเนี่ยนะไปตึงปั๊บไปโจเลย
อืม
แต่ใจรับลังก็ไม่ได้นายอย่างนี้
<laughs> มันต้องเดินหน้าแล้ว
เดือนหน้าเลย คิดว่าเออพี่อย่างกลัวนะกลัวนายวะ
อืม
มันนี่ก็ตายได้มันยิงได้ได้เท่านั้นแหละ เลยที่ว่าคนก็ตกอ่ะก้าวมาแล้วกินที่สองวันนี่แหละ
ครับ
ก็เลยก็ตัดสินใจว่าไปยับเลยน้ำรางนั่นที่แต่น้ำรางนั่นคือ เขาเล่นกันหลายคนรู้ปลานปานว่าน้ำมัน มันเย็นน่ากลัว คือบางคนก็ทำบัตรได้ไงใช่ไหม
ครับ
กว่ามาตันแต่ผมก็ไม่มีไม่มีอย่างเหลือแล้วจนมุมแล้วจังหวะนั้นก็ดิ
อืม
คือตอนไปในป่าก็ผมไม่มีอะไรก้นตกเหลาตัวเดียวผมนอนตักก้นร่างภาพคืนแล้วถึงไม่เอาแล้วทีนี้
อืม
การนี้ก็อันเลยไปนอนน้ำรางนั้น ไปถึงที่เจ็ดได้ไปถึงปั๊บนะทราบว่า ใกล้ๆว่าเราเราความรู้สึกกันได้ว่ามันมีอะไรทิ้งกันมาแล้วนะบริเวณนั้นนะ
ครับ
คือมันมันไล่อย่าง แม่งก็ไม่ลงเลยว่าคือแรงกว่าว่ากำแม่งแม่งจะลงงั้นไม่กลัวกำมันตีปีกเอาเอเอาเอไอ้นี่ก็ไม่เงียบนัดเม็ดนี่เราอ่ะได้ยินน้ำไหลดิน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 นั่นเลย
อืม อืม
ถึงหวังวิ่งแล้วเราจะอยู่ป่าอยู่ก็รู้นะ
อืม
ว่าอ่ะไม่ธรรมดาเลยแต่เอาตะกาดบอกเจ้าตีเจ้าต่างแล้ว ก็นอน ก็ก้นมาคืนมาแล้วนะ ก้นมาคืนมา กองใหญ่ ถึงจะมีน้ำน้ำน้ำ คือยกร้านเตรียมราวเตรียมโก้ได้
อืม
แต่ว่าบนด้านพวกมันขึ้นไม่ทำเลย
ครับ
อยู่แต่แต่ตุ้นเลย
นอนใต้ตุ้น
แต่ตุ้นโปกเกล เรื่องก่อกวยนี่ ถึงนี่ก็ บริเวณรอบน้ำมันจะเป็นลูกกวน รายล้อมลูกกวนแล้วนะ
อืม
ซึ่งมันอยู่ว่างกลางอยู่
อืม
ผมตื้อว่าอยู่ในหลุมไปก่อนแล้วทีนี้ก็ก็นอน ผมเหนื่อยกันแล้วนอนที่นี่
อืม
เอาที่เป็ดได้รับไป
อืม
ซึ่งพวกเราเราจีบกล้องได้ได้ว่ะ นอนนอนอยู่ ก็รับบายเลยแต่ว่าไม่งั้นได้เลย ก็เหมือน คนนะเอามือมาลูบก้าวผมมานี่ นี่เจ้าตรงนี้
อืม อืม
นี่หลบไปแบบนี้ ไอ้ไหมผมนอนเปลี่ยนนี่
อืม อืม
ตึงตึงตึงมาจากนู้นตึงหลุบผมแบบนี้
อืม
ตกใจขึ้นแบบนี้อ่ะนี่
อืม
ต้องยุดอ่านี่คนปองลาวเล่น
อืม
ต้องยุดเลยอ่าไม่ก็ยังไงก็ผมผมเบื่อผมควัน
อืม อืม
แต่ผมตึงผมเบื่อผมควันแต่ความรู้สึกผมผมโรเนี่ยมันไม่ใช่เบื่ออย่างควันผมทำพัดได้นี่
อืม
ว่ามือเนี่ยเป็นมือมันเป็นเนื้อนะแต่เย็นนั้น
ครับ
จากนี้ไปนู้นบับกาว ก็ ผมยกขึ้นอย่างนี้แต่ผมกาดไอ้นะบอกเจ้าตีเจ้าตามว่าตาอีมาบอกไอ้ไร เออว่าอีมาเตือนเล่นไอ้ตั้มไปเนี่ยตักตีตักตีก่อน
อืม
เออผมว่าผมไม่ไม่ใจกลัวแล้วพวกพี่พี่ป๋าผมทำมาพี่จีนแต่อีมาลอกล้นวัน แต่อย่างว่านี่ผมกลัวหน้าด้วยนะผมกาดแต่ก็ดีผมนอน ผมไปตั้งลังปึ่งก้าว ก็พอตั้งลังตาปิดปิดไม่ได้ตั้งดีๆอะไรนะปิดปั๊บก็เอาตันตีทีนี้
อืม
ก็โจมมาตันตีก็ลุบล้มลาวทีนี้
อืม
ผมเลื่อนตาทีนี้ ผมไม่อยู่แล้วเลยทีนี้
อืม <laughs> คือมันมันก็มา มาตรงสัญญาณอืม
มาเตือนมาเตือนมันมาเตือนครับผมผมกลายไปแล้วนะถ้ามาอีเตือนอีบอกอะไรพวกมันก็คือทำนั้นตักตีแล้ว
ครับ
ทีนี้กันนี่ก็ ผมปลลมลั่งนอนปั๊บ ตาไม่ไม่ปิดอีตีนะก็จุบตันตีแล้ว แต่ปอนเลยไม่มีได้แล้ว
อืม
อันนี้ไม่ใช่ว่ากวนแล้วเลยแต่อันนี้ชัดเจนแล้วนะ
ครับ อ่า
ครับผมว่าเอาตาเจ้าตีเจ้าต่างก็มาเตือนก็บังดี กับลูกหลานนะก็ช่วยไป
ครับ
ก็ ผม เกเปอยู่นี่แต่กล้วยผมโกไปทางนั้นนะที่กูไปอยู่บนโก้ที่ผมหวานเนี่ย
อืม อืม
แต่มันเอ็นอยู่เลย ก็นอนรับสักเดียวแล้วผมว่ายิงง่อยมาอยู่มา ก็อยู่ที่จุ้งอ่ะ เจ็ดแปดดวงเอ็นมาเลี้ยงมาเลย
อืม อืม
ที่ตับผมมัน ก็พอตักปักนายเอามันเจงเหลือเจงเหลือลงหน้าลอมติดอยู่ทางพี่แล้ว
อืม
เราตีเต้ได้
อืม
เออ อะไรผมว่า
โอ้
ประสบการณ์เดียวว่าก็ช่วยเลือกแล้วเจ้าเจ้าตีก็ช่วย
อืม
อะไรผม นึกเหมือนว่าไปจู้กันทุกคน
โอ
คือมันไม่น่าเกิดเลยนะนะไม่ว่า
้ อืม
ปบแบบนี้มายังไม่เป็นไรปบมันแต่โลกไม่เป็นไรแต่นี่ไม่คือมันก็มาช่วยเลื่อนนะ
ก็มาช่วยเหลือ
มันแต่ว่าเสียรับเสียรับทั้งหัวได้ยินเลยนะผมได้ยินเลยนะเสียรับแล้วมันดูปลื้อทั้งหัวนี่มันนอนอยู่หนีทั้งหัวก้อยก้อยอย่างติดอยู่เลยทั้งหัวอย่างอุ่นอยู่เลยก้อยอย่างติดเลยของผู้ชายไม่เขียนนะก็
อ๋อ อืม
อย่างติดอยู่เลยแล้วแต่อื่นไม่มีหรอยได้นะ
อืม
ก้องเปผมถึงกับเปลีถึงกับเปผมยิ่งเอาเป ก็ออกไปขึ้นไปอยู่บนนู้นนี่ตรงนี้กันนี่สีถ้วยเรานี่ตรงนี้
อืม อืม
นี่กับผมเล่นนะนี่นี่
อย่างที่พรานนกบอกครับว่าตรงนี้เทสวยโยหัวโหดโค้งคลองใต้ต้นตะเคียนยักษ์ทีมงานของเราโทกรับน้องไม่โดยนางตะเคียนในตอนดึกสงัด สำหรับคนที่ชอบฟังเรื่องราวลี้ลับในป่าพิทัศน์มีเรื่องเด็ดสดสดร้อนร้อนๆที่จะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังเร็วๆนี้ในชื่อเรื่อง นางตะเคียนหัวโหด